ก็เราจะมา recap ปี 2025 ของผม เริ่มเรื่องที่ส่งท้ายปีผมก่อนแล้วกัน เป็นปีใหม่ที่ค่อนข้างข้ามปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างที่คุณผู้ชมบางคนก็ในกลุ่ม sub ก็อาจจะพอทราบบ้าง หรือว่า คนที่ติดตามแฟนเพจผมก็น่าจะมีทราบบ้างนะครับ เนื่องจากคุณพ่อผมเส้นเลือดในสมองแตกนะครับทำให้เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างมีปัญหาทางฝั่งซ้ายของสมองนะครับที่เกิดขึ้นทำให้มันมีเรื่องของความคิดความอ่านที่มันไม่ได้คล้ายเดิมนะครับ แล้วก็มันมีเอฟเฟกต์เรื่องของเวลาพูดแกพูดไม่ชัด เหมือนมันทำให้สภาวะการพูดของเขาอ่ะมันไม่เหมือนคนปกติใช้คำนี้มันไม่เหมือนคนปกติไปแล้วนะครับ ต้องกายภาพบำบัดนะครับนี่คือเรื่องแรกของคุณพ่อ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ ก็ เป็นเรื่องของน้องสาว อันนี้นี่ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร เพราะว่ามีเรื่องของโรคตั้งแต่เกิดนะครับ เป็นโรคที่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าติดตามผมตั้งแต่ผมเริ่ม stream ช่วงแรกๆเนี่ยก็น่าจะพอทราบบ้างนะครับ ว่าเหมือนกับน้องผมอ่ะมันมีเนื้องอกในรูอุจจาระนะครับ มันไม่สามารถถ่ายได้เหมือนคนปกตินะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็รักษากันมันก็บานปลาย แต่ก็ผ่านมาได้นะครับ จนมาถึงช่วงก่อนสิ้นปีนี่แหละที่โอเคว่ามันก็มีปัญหาอีกหนึ่งรอบ เพราะเหมือนกับว่าคนที่เป็นโรคแบบนี้ด้วยเนี่ยครับเหมือนกับว่าการขับถ่ายมันใช้ว่ามันไม่ดี แล้วก็มันทำให้เกิดเนื้อร้าย ซึ่งมันคือก้อนมันก็คือก้อนอุจจาระนั่นแหละครับถ้าเข้าใจง่ายมันคือก้อนอุจจาระคาอยู่ในกระเพาะอาหาร หรือว่าคาในช่องขับถ่ายนะครับ จนมันคาไว้ แล้วมันก็แข็งนะครับ คือพอเราโยกไปทางโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะผมใช้คำว่าผมขออนุญาตไม่พูดชื่อโรงพยาบาลแล้วกันเนาะนะครับโรงพยาบาลแรกเนี่ยเขาให้สาเหตุว่าต้องผ่า ส่วนพอเราโยกไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยอาการอย่างเงี้ยมันไม่ต้องผ่าก็ได้ แต่ว่าจะต้องทำการเปลี่ยนท่ออุจจาระที่แบบว่าท่อในการขับถ่ายอุจจาระ ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งประมาณ 200,000 หรือว่า 200,000 กว่าอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะประกันก็ไม่ได้รับผิดชอบ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันจะไปจบอะไรจุดจบอะไรมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเลยที่บอกว่าก็มีเรื่องให้คิดอีกหลายๆหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้ช่วงสิ้นปีเนี่ยผมไม่ได้มาเจอคุณผู้ชมโอเคส่วนต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของบริษัทเนาะครับนะครับที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเหลือใช้คำว่ามันเหลือแค่ผมนะครับโบ๊ทพี่สวนเฟิร์สน้องๆทีมงานทุกคนที่ยังอยู่WHATCITYงั้นก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีว่าตอนนี้มันมีเราก็มีกันอยู่เท่านี้นะครับไม่ว่าจะด้วยปัญหาอะไรก็ตามหรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามตัวผมขอละไว้ในส่วนที่เข้าใจว่าผมขอไม่พูดแล้วกันเรื่องนี้ผมขอผ่านไปแล้วกัน ส่วนเรื่องเพื่อนนะครับ ผมก็แชร์ตรงๆเนาะอันนี้ก็แชร์กันตรงๆว่าถามว่าเราทะเลาะกันไหมเรามีปัญหากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับมุมมองผมนะครับมันถามว่าทะเลาะไหมเราก็มีปัญหากันจริงๆนั่นแหละครับเราทะเลาะกันก็จริงครับพี่บอกว่าเราทะเลาะกันแต่ว่ามันทะเลาะกันได้แบบไหนอันนี้ผมยังขออนุญาตไม่พูด นะครับขอให้มันผ่านไป ในช่วงนี้สำหรับตัวผมเอง